Channel.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องประธานฮ่าง Channel บริเฮ็ดคลิปโดนเลยพี่น้อง ไม่ค่อยได้เอาลง YouTube นะครับเพราะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าทั้งทำงานประจำแล้วก็ถ่าย TikTok ถ่ายอะไรสารพัดนะครับ วันนี้ว่างๆก็เลยเป็นวันหยุด ก็เลยชวนน้องๆมาอัพลง YouTube เผื่อเพื่อนๆแฟนคลับ คิดถึง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือเราจะมาถ่ายเบื้องหลังการถ่ายคลิป <coughs> ของเรานะครับ ว่าเราทำยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ รอทีมงานรอบริการก่อน จังพอกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ
ตอนตอนนี้ท่านประธานกำลังแต่งตัวครับ
เอาเลยเนาะอยู่เนาะ
กำลังจะเริ่มถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
ถอดเสื้ออยู่วะถอดเสื้อไหมเนาะ
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตลกกันนะครับวันนี้โอ้มือกูพูดนี่สำหรับใครที่มียาลดหุ่นนะครับ ส่งมาให้หน่อยนะครับโอนมีใส่อยู่เนี่ยอันนี้ก็เป็นลักเสื้อเมียมาพี่น้อง สายเดี่ยวเมีย แต่ว่าใจจริงผมจะได้แบบสีชมพูสีเหลืองพวกหรือว่าสีแบบมันฉูดฉาดเลยสักหน่อยนะอืมอันนี้มันมันอาจจะโบดึงดูดไปเลยแต่งตัวก็เนาะอันดับแรกเอาเอาใส่สายเดี่ยวก่อนนี่มันใส่ได้บ่บุบ่ได้บ่ได้ดึงลงเขาเนี่ย Oh no! มีอิทธิพลนี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ เออครับยายขนหญ้าดิมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องเฮ้ย
เบิ่งนี่เป็นไงว่าต้องอันนี้ขึ้นไปจังหน่อยให้มันเป็นคือสายเดี่ยวเนาะ
คืนนี้กินน้อยก็ได้
นี่เนาะนี่เนาะนี่เด้ได้อยู่บ่นี่ทีเด็ดนะครับตัวนี้ของต้นฮักนะครับ ต้นฮักพรหมจรรย์ให้มานะครับ อันนี้ก็สิ้นแม่ใส่สิ้นแม่ก่อนขโมยมา มันจังมันมือขำมาหาไม่เจอเลยเนาะวันผ้าก็จะไปจำศีลเนี่ยหาไม่เจอแล้ว
ขโมยมา
เอาไปอย่างนี้ผมต้องล้างขากางเกงขึ้นแบบนี้เนาะอันนี้เราจะเล่นเป็น เป็นจอมขมังเวทนุ่งขาวห่มขาวดึงขาขึ้นแล้วเนาะโอ้มันตีก็ครับเหรอนี่นี่ห่อห่อห่อตัวก่อนแต่ว่าอากาศมันสีร้อนได้จะหน่อยห่อตัวได้บ่นะเอาแค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมตี <coughs> ตัดภาพให้ดูหน่อยแต่งตัวกัน
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอาละอยู่ยงคงกระพันเด้อใหม่วัยรุ่นกับ หูนี่แหละฟันแทงบ่เข้าครับ หูนี้นะบ่เชื่อจะลบหลู่ เดี๋ยวอาจารย์ไปปีกวิเวกก่อนเด้อนี่แหละ เด้คัดแล้วบ่
ครับครับครับ
คืออยู่บ่
บ่คือประเด็นต้องอีกจักคนประธาน
ฮะ
ต้องอีกจักคน
ต้องต้องว่าบริการอยู่บ่
แม่น
อู้ฮ้อนเลย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะ รอบริการนะครับช่วงนี้ รออีกคนหนึ่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะถ่ายให้เต็มรูปแบบนะครับ ตอนนี้ก็รอทีมงานอยู่ ก็ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามช่องเล็กๆช่องนี้นะครับอาจจะไม่มีสาระนะครับแต่ก็ทำให้คลายเครียดได้ครับผมขอบคุณครับ
Okay. Yeah.